สวัสดีครับร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี KRT 140 Plus มานำเสนอหนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของ 14 แรงนะครับ เป็น KRT Plus เครื่องแจ๋วๆเลยครับคันนี้ครับ เครื่องเดิมๆ ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปครับผม มีกระบอกไฮดรอลิกยกหลังแล้วก็มี PTO ด้วยครับ PTO ไม่เคยใช้งานครับ แทบไม่เคยใช้งานเลยครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผันหลังเป็นผัน 4ครับผม ผันพวนตาช้างเช่นกันครับ แล้วก็อีกอันนึงอุปกรณ์ก็จะเป็นล้อเหล็กครับผม ล้อเหล็กให้คู่หนึ่งครับ สตาร์ทเป็นสวิตช์กุญแจครับตัวนี้ สตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้อีกหนึ่งคันครับผม เลขไมล์อยู่ 1,453 ชั่วโมง ท่านใดหาตัวเล็กอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้าน PC Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโล และห่าง4แยกบ้านจาน7กิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ